มาเฮือเจ้าสองกิโลวะเอาไปเฮิบอันเขาอีพออีแม่เนี่ยเด้อมันว่าแล้วเขาเลย
อืม
ซื้อน้ำแม่อันนั้นแม่บักแสมเฮ้อ
อืมอืม
ไปอันดำหน้าแล้วหรือบ่
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ครับ อี พี นี้สิครับ ก็เป็นภาพที่ประทับใจแต่ว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวอีเดี๋ยวก็มีคนเอาไปบิดนะครับไม่อยากจะเอ่ยชื่อมันเลยครับนะ เอฟ ซี ครับล่าสุดนะครับเป็นเรื่องที่ดีครับ ย่าอาชินะครับ ย่าอาชิได้นำเห็ด นะครับไปฝากยายสมควรนะครับ ล่าสุดนี่สิครับนะเมื่อย่าอาชิได้ให้นำสิ่งนี้นะครับไปให้กับยายสมควรที่ บ้านนาแต่ ย่าชิไปไล่นาแต่ครั้งแรกนะครับพี่ครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะพี่ครับ พี่ครับนะเรา อ่า
ย่าอาชี
ฟังสิครับนี่
แล้วก็ย่าก็ทำธุรกิจที่แก่นนะคะ เห็ดกกอกหอมมะลินะคะ ป้าก็เลย ให้ย่าซื้อกับชาวบ้าน นำมาให้ ตากับยายนะคะเพื่อจะให้ตากับยายได้กินแกงเห็ดละโงกนะคะตากับยายก็ กินเขาไม่ไหวเนาะเห็ดไฟมันก็สูงนะคะ
เดี๋ยวเรามารอดูกันครับ นะ
ก็
ย่าชิเข้าไปบ้านนาแต่เดี๋ยวจะมีคนเอาไปบิดครับเดี๋ยวอีหลันก็เอาไปบิดครับหาว่านี่ครับเริ่มเข้ามาเอาข้อมูลจากน้าไหลอย่างงู้นอย่างนี้นะมีการเชื่อมสัมพันธ์นะครับอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวอีหลันก็บิดครับ
นะคะ ละโงกค่ะ
ดูเลย
ย่าก็มา ยาเพราะว่าตากับยายไม่มาเลย
ก็ เป็นสิ่งที่ดีครับป้าแตนก็ให้ย่าชีไปซื้อเห็ดนะครับชาวบ้านนะครับเอาไปให้ตาชาญยาสมควรแล้วก็เอาไปให้ผู้ฟองยาพาด้วย นะครับแล้วก็ได้เอาไปจับที่ทุ่งนาด้วยก็เป็นเรื่องที่ดีครับเดี๋ยวก็มีคนบิดครับ นะครับเดี๋ยวก็มีคนบิด เอฟ ซี เชื่อผมไม่เลยนะครับนะ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ดีครับนะก็เป็นภาพที่ดีครับนะเป็นเห็ดนะ เอฟ ซี ครับเอาไปให้ อ่า ยายกับตานี่ครับคือลูกลูกอ่า เขาเรียกว่า
ก็จะมา
เป็นลูกที่กตัญญูกับพ่อกับแม่ครับทั้งสองทั้งสองข้างเลย นะครับทั้งผู้ฟองยาพาแล้วก็ ยายสมควรตาชาญนะครับ อ่าที่ครับ มาแล้วครับมาแล้วหมามาแล้ว
เอาไปไปไป
ย่าชีแกไม่กลัวเลยนะ นี่ครับหมาก็จะกัดด้วยนะครับย่าชีที่ใจใจเด็ดมากเลย บุกนานะแต่ครั้งแรกดีครับนี่ยังไงครับ
หมูป่าบอก
หมูป่าครับไม่ใช่หมูสามชั้นนะครับจ้า หมูป่าครับไม่ใช่หมูสามชั้นนี่จริงครับนะดูก่อน
เฮ้ย
นะ
ซื้อเห็ด
เป็นไงครับ ย่าชิบุกนานะแต่ครั้งแรกนี่ครับเป็นไงครับใจถึงพึ่งได้ครับ
สองกิโลนะ
มาแล้วยาวแล้ว
ลูกเคยถ่าย
ยาวแล้วนี่ครับ ยาวแล้วด้วยนะ
ป้าแตนเออเอามาให้เจ้าสองกิโล
โอเค
อีพออีแม่เนี่ยเด้อมันว่าเขาเลย ซื้อน้ำแม่อันนั้นแม่ผู้ไทย ไปอันดำหน้าแล้วสบ
บ่ได้ดำเลยนะ
ยอดเอาบ่
ว่าน
โอ้เห็นหน้าว่า
ว่านเรา
นี่สิครับก็ย่าชิ
โอ้รีบกันหนีแต่แล้ว
เป็นภาพที่ประทับใจครับภาพที่ประทับใจมากๆสิครับ
ตัวหน่อยมันไข่แล้ว เออมันมีเอสเปิดแล้วตัว ดังไว้ดอกหันจะตีมันเออมัน มันก็ลงคือ คุยอะไรนี่ละมึงมึงมึง
นี่สิครับนะ
มันก็เลยลงคือ
ก็เป็นภาพที่ ประทับใจครับที่ย่าชินะครับได้
เอออาลินจ้า
ได้นำ นำมา
เอาไปแม่ป้าแตน
ได้นำมาเฮ็ดนะครับไปให้กับ ยายสมควรก็เป็นภาพที่ดีนะครับแล้วก็ขอบคุณ นะครับภาพ ดีๆจากย่าชิครับที่ถ่ายทำให้เราได้เห็นนะครับเดี๋ยวเราไป ชม บางช่วงบางตอนกันสิครับนะว่า เป็นไงปะ
พอดี
โอ้ยค่ะเราก็ดีเลยอันตัวใหญ่มันตัวน้อยมันไข่แล้วตัวใหญ่
อืม เออมันมีเอสเผื่อแล้วตัว
มันก็บ่เฮ็ดหยังไว้ดอกมันหันจะตีมันเอิ้นมันว่า
มันก็หลบคืน พอเอ็ดอันนี้ละมึงมึงมึงเลยมันก็แหลนหลบคืน
อันบอกว่านินจานินจา
โอ้ชื่อว่าลินจ๋าบ่ เอออาลินจ๋า
เพราะว่าจะ
เอ็ดเลยเอาเอาไปแม่ป้าแตน จะถือนะบอกไปไปไปลินจ๋าไป อาถือซอยบ่
ซอยแล้ว
เออหูจักความเถอะเนาะฝึกของมันเนาะ ลินจ้า
มาคุยกันเป็นเองมันไหน
บ่ เอาไป อ้าว <laughs> ลินจ้า ลินจ้าไปไปไปกับยายไปเร็ว ไปกับยาย <laughs> บ่ ไปลินจ้า ป้าเพื่อเหลือมามักแม็กแม็กนู่นมันนี้เดี๋ยวสะเพื่อเหลือสะ ไปแม่ลินจ้าไปแม่ ไปล่างเฮ็ด กับป้าสวนผักก็เลยโทรมาบอกว่าให้ป้าซื้อสองกิให้ย่าซื้อสองกิโลนำไปฝาก ตากับยายด้วยนะแล้วก็เอากลับไปให้ปู่ของย่าพาด้วย แล้วก็เอาไปที่จำปาดงด้วยนะคะ ค่ะ เห็ดละโงกค่ะ เดี๋ยวย่าก็มาถึงนาเพราะว่าตากับยายมานานแล้ว ย่าก็จะมา อยู่เห็นหรือเปล่านะคะ ตากับยายก็ทำงานอยู่ ไม่เอาไม่เอากลับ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  ป้าหมูเพนเลยนี่ หมูป่าบ่ หมูกี้ อืม เฮ้ยอัน ซื้อเฮ็ดเมื่อเช้านี่ละ ป้าแตนแล้วเว้าซื้อเฮบอันเฮ้ยพออีแม่เด้อ สองกิโลนะ ก็ค่อยถามนะ ก็ค่อยถาม ป้าแตนเฮอเอามาเฮอเจ้าสองกิโลวะเอาไปเฮออันเขาอีพออีแม่เนี่ยเด้อมันว่าแล้วก็เลย ซื้อน้ำแม่อันนั้นแม่ป้าแตนเฮออัน ไปอันดำหน้าแล้วหรือบ่
บ่ได้ดำเลยน่ะ
ย่อหนาวบ่
ว่าน
โอ้ มาวาน พอดี
โอ้รีบกะที่ดีนั่นเดียว
พอดี
โอ้ย
เลือกเลือกไว้ง่าเดียวง่าเดียว
เออ
อืม แล้วก็ น่าจะตายอยู่บางอันนึงกับหมาหักหมานั่งทับ
มานั่งทับ
หมานั่งทับ อีกอันนึงกับ มันกลับไปควัด
สามต้นบ่
สามต้น บางนี่ละ
อยู่คนละ
คือบ่คือบางนี่ละ
ของเฮายังเหลืออยู่สามเข่งอย่างนี้ยังไม่ปลูกอยู่
อืม
เออพอดีละให้บ่แก บุก
ที่แรกว่าท่าท่านยาแล้วว่าสิเอาโทรศัพท์ลงไปนำ อาเซียนถ่ายคลิป แต่ว่าฟังทางพี่ไหมฟังทางกอไผ่พี่ไหมกอไผ่ที่คอยเผานี่ไหม แบบเพียงเอือกแล้ว สีเพียบแอวเพียงเอือกแล้ว
เอองาม
อย่าง
แถวแถวสุดท้ายพี่
อย่าง
แถวสุดท้ายมัน
อย่างโดนน่ะ
แตกขึ้น
หน่อจำเลย
ธรรมดามันจะเจ็ดปีได้กรีดมันอยู่ประมาณห้าปีก็เริ่มจะขึ้นได้ห้าปีหกปีเพราะว่า
อืม
เนี่ยน่ะมันอยู่ที่
ครับก็ <coughs> เป็นภาพที่ประทับใจครับเนาะ ก็ ก็ทำให้เราเห็นว่านะครับนะ ป้าแตนนะครับเป็นผู้ที่กตัญญูพ่อกับแม่แต่ตามเหตุการณ์ลึกๆแกก็ รับคือแบบมันทำปัญหาการมันทำให้แกต้องห่างแต่ในใจแกก็คือพ่อแม่คือ ผู้มีพระคุณนะครับนี่คือสิ่งดีๆที่ อยู่ในใจแกเสมอนะครับป้าเป็นคนที่กตัญญูมากๆรู้คุณพ่อแม่ คนแบบนี้ครับเจริญครับเจริญแน่นอนนะครับ เจริญแน่นอนครับนะโอเคครับพี่ครับก็เป็นคลิปดีๆซึ้งๆนะครับในวันนี้สิครับ